สวัสดีค่ะ วันนี้ คลิปนี้เราจะมา กลับมากันที่ช่องเจียเจียเพลรูมนะคะ อันนี้คลิปนี้เราจะมา คุยกัน ว่าด้วยเรื่องของ ไม่มีพลังใด รุนแรงกว่าอากาศไปอีกแล้ว ถ้าพร้อมกันแล้ว ก็ไปฟังเรื่องกันเลยค่ะ เรื่องนี้จะบอกว่า มีคนเยอรมันนะคะ ตอนนี้ต้องขอโทษไว้ก่อนเลยค่ะ เพราะว่า พ่อไม่ได้อยู่นะคะ พ่ออยู่ข้างล่าง เพราะว่าคนเยอรมันออกเสียงไม่ชัดนะคะ ไม่มี Google Translate ให้ด้วย อ่ะ กับเรื่องนะคะ จากนั้น วันหนึ่ง อะไรสักอย่างหนึ่งนะ ออกเสียงไม่ถูก ช่างเถอะนะคะ เป็นผู้ค้นพบสุญญากาศ ซึ่งเป็นนายก ของเยอรมัน ของเมืองเมืองหนึ่งของเยอรมันนะคะ เป็นนายก แล้ว ก็มีคนมาขอร้อง ว่าแบบว่า นายกก็คือ เกรเคอร์นี่แหละ คนนี้ ขอการทดลอง ง่ายๆสักการทดลองได้ไหม เขาก็เลยบอกว่าได้เตรียมม้าให้ฉันสัก16ตัวได้เปล่า ก็เลยบอกอย่างนี้ แล้วจากนั้น เขาก็เลย เตรียมโดยการเป็น ก้อนโลหะ2อันประกบกัน แล้วสูบอากาศออก จากนั้นให้ม้า16ตัว ข้างละ8ตัวช่วยกันดึง ปรากฏว่าเพราะแรงของสุญญากาศทำให้ดึงไม่ออก ซึ่งมันมีมายากลอีกมายากลหนึ่งที่เกรโคเป็นคนทำ นั่นก็คือให้คนไปอยู่ในถัง ซึ่งการทดลองนี้เป็นอันตราย ไม่สามารถทดลองได้นะคะ จากนั้นเขาจึงสูบอากาศเข้าไปในถัง ปรากฏว่า ถังถูกดันตัวจนระเบิด นี่ก็คือพลังของสุญญากาศและพลังของอากาศค่ะ สงสัยกันไหมคะว่าทำไม ข้างนอกมีอากาศแล้ว มันไม่ดันตัวเราจนระเบิดคำตอบก็คือเป็นเพราะว่าตัวเรายังมีแรงดัน ไปด้านข้างต้านกับอากาศเช่นกัน เราจึงมีรูปร่างที่เห็นกันอยู่อย่างปัจจุบันค่ะ ดีจังเลยที่มีอากาศ แต่ถ้าเป็นสุญญากาศ ข้อเสียคือไฟดับ ข้อเสียที่สองคือ ไม่ได้ยินเสียง แต่สุญญากาศก็มีข้อดีนะคะ สุญญากาศช่วยเก็บให้ผลไม้อยู่ได้นานขึ้น ถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็ ถ้าใครมีตู้สุญญากาศก็เอาผลไม้ไปแช่ในนั้นนะคะแล้วคุณจะเห็นเลยว่าองุ่นนะคะ มันจะเก็บได้นานขึ้นแล้วก็จะสดปิ้งได้อยู่นานขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชื่นชอบก็ขอให้กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ